จ้าท่านใดที่ชอบโทนเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงไปชมกันเลยจ้า
ชอบเขียวสำหรับเบอร์15นี่นะคะ เบอร์15ทอแน่นๆค่ะเบอร์15เบอร์15นางแบบสวยไหมกดถูกใจให้นางแบบหน่อยนางแบบสู้มากๆเลยเพื่อ FC นะคะที่คุณผู้ชมอยากเห็นผ้าไหมอยู่ในตัวคนเป็นอย่างไรมันจะมีมิติและสวยงามถ้าอยู่ในตัวคนนะคะสวยไหมคะ23เขียวเหนียวซับเป็นลายโกนแกะนะคะลูกกาสีเขียวนี้เป็นเขียวก้านมะลิค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะทุกผืนเป็นผ้าไหมสุรินทร์ค่ะจึงได้เลือกมาว่าจะต้องไปอยู่กับใครทุกผืนมีเจ้าของนะคะเขาจะรอเจ้าของอยู่ค่ะจนกว่าจะตามหาเจอไกด์แพทเอามาให้ขนาดนี้ตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงตั้ง30กว่าผืนนะคะยกเว้นว่าคุณผู้ชมบอกว่าไม่เป็นไรชมเพลินๆไม่เป็นไรค่ะงั้นกดถูกใจค่ะต่อไปเบอร์24เขียวเหนียวซับสำหรับเขียวสดเขียวตองนี้ลายประตูวังสวยมากไม่รู้ว่ารอเจ้าของคือคุณผู้ชมอยู่หรือเปล่าใส่เราเห็นมาแต่ไกลนะคะสวยสุดๆนี่นางแบบบอกว่าการันตีค่ะติ้งแนวติ้งแนวนี่24ค่ะสวยสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าผู้ใดจะเห็นคุณค่าว่าผ้าไหมเนี่ยมูลค่าเท่านี้ไม่แพงเลยไกด์แพทให้คุณผู้ชมที่อยู่ทั่วไทยที่มาไม่ได้ซื้อในราคาจับต้องได้นะคะจับต้องได้สะดุดรักค่ะ <laughs> ใส่รองเท้าส้นสูงแต่งตัวสวยๆเนี่ยเพื่อคุณย่าคุณยายเลยนะเนี่ยจ้าเป็นลายประตูวังเป็นลายโบราณแล้วก็ยอดฮิตติดชาร์ตคุณผู้ชมจะถามหาเสมอสีน้ำเงินแน่ประตูวังผืนนี้สดมากน้ำเงินตัดกับเหลืองแน่ตัดกับเหลืองค่ะเบอร์22นะคะโอ้โหคลิปนี้จุใจเลยค่ะเอากันเต็มๆชมกันเต็มๆแล้วตัดสินใจเลือกเบอร์ที่ชอบที่สุดนะคะเป็นของขวัญเป็นของฝากนุ่งเองได้เลยค่ะเป็นลายโฮนะคะมัดมีโฮทอเครือสมอคือเส้นยืนเป็นสมอนะคะนี่ค่ะสวยทอแน่นๆมันวาวค่ะผ้าไหมมีเสน่ห์และแตกต่างจากผ้าฝ้ายคือมีความมันวาวที่โดดเด่นนะคะวางอยู่กับผ้าฝ้ายรู้เลยว่าเป็นผ้าไหมค่ะนี่นะคะสวยให้ดูนะคะทอเครือสมอคือเส้นยืนค่ะ เห็นไหมคะฟ้า แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ บอกได้คำเดียวว่าผืนนี้ต้องจับมาโพสแล้วต้องเอามาเพราะฉะนั้นใคร ไม่ซื้อเนี่ยเสียใจนะผืนเนี้ยเพราะว่าไกด์แพทคัดมาแล้วค่ะว่าสวยมากค่ะ นะคะ25สวยไหม25นะคะ โอ้โหนางแบบสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์สุดเดชเพื่อแฟนคลับ FC จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ในตัวคุณน่ะมันสวยยังไงไงคะไกด์แพทยอมแต่งตัวสวยๆใส่รองเท้าส้นสูงแต่งหน้าทำผมป๊าดบ่แม่นคอยเด้อค่ะเด้อ แต่ทำได้ค่ะ เวลา on tour ก็จะเป็นสาวห้าวๆนะคะเร็วๆว่องๆไวๆ แต่เวลาตอนนี้ขายผ้าไหมจ้า <laughs> เห็นต่อไป นะคะ ผืนต่อไป เป็นลายโบราณนะคะกระแสมุย กระแสแปลว่าเส้นมุยแปลว่าหนึ่ง นี่ สวย สวยติ้งแน่ติ้งแน่ ไปดูใกล้ๆค่ะ สวยทุกผืนค่ะแล้วก็มัดหมี่คัดมาแล้วค่ะจากไกด์แพท เพราะฉะนั้น การันตีได้ว่า มัดหมี่สวยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมัดหมี่สวย คนทอก็จะทอสวยเองค่ะแล้วผ้าแน่นๆแบบนี้ค่ะสวยงามทุกผืนค่ะ ผืนต่อไปสวยเหมือนกันค่ะโทนจะเป็นม่วงนะคะ โทนม่วงนี่เลย นี่ค่ะโทนม่วง นี่ <laughs> หน้าท้อง เอ้ยเนาะกินแล้วก็มาอัดคลิปนะคะสวยค่ะสวยทุกผืนค่ะ คุณผู้ชมไม่หลงรักผ้าไหมเหรอคะเนี่ยโดยเฉพาะผ้าไหมสุรินทร์นะคะแล้วนางแบบเนี่ยโอ้โหเพื่อคุณผู้ชมเลยนะเนี่ย สีจริงจะอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้ไวให้ไวรีบชมรีบตัดสินใจว่ารับเบอร์ไหนค่ะ